ตอนนี้นะครับแดนมาอยู่ที่น่าจะเป็นบูธเกือบจะสำคัญที่สุดเลยของ Defense and Security สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือบูธของ Mod สองพันยี่สิบ นะครับ คุณวีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
Mod สองพันยี่สิบ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อาจจะยังไม่ได้ดูข่าวคืออะไรครับ
Mod สองพันยี่สิบ หรือ MOD สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นปืนเล็กยาวที่ใช้กระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรครับ เป็นปืนที่เราทำการวิจัยพัฒนา แล้วก็เข้ารับรองมาตรฐานอุปกรณ์ของกระทรวงกลาโหม
ครับ
เป็นชุดแรก
หมายความว่าอันนี้จะเป็นปืนอันแรกที่ทำโดยคนไทยที่ทหารไทยจะได้ใช้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วกี่เปอร์เซ็นต์ทำจากคนไทย
ตอนนี้นะครับสามารถผลิตได้ในประเทศไทยเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นลำกล้องครับ
ว้าว
แต่ว่าในในปี
ลำกล้อง
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยเราจะสามารถผลิตลำกล้องเองได้ภายในประเทศ
สุดยอดเลยถ้างั้นหมายความว่าปืนอันนี้ทั้งกระบอกทุกอย่าง made in Thailand หมดเลย
ครับ
เยี่ยมเลยครับ ปืนอันนี้ใช้ระบบอะไรครับ
Short Stroke Gas Pistol
Short stroke gas piston นะครับก็จะสะอาดกว่า
ครับ
direct gas impingement ดีเลย
ครับ
การยิงตอนนี้ผลทดสอบเป็นยังไงบ้างครับ
จากประสิทธิภาพในการใช้งานและรวมถึงการทดสอบเพื่อรับรองมาตรฐานเนี่ยมีประสิทธิภาพเทียบเท่าอาวุธจากต่างประเทศ
เยี่ยมเลยครับ แล้ววันนี้นะครับผมคุณวีบอกว่าที่มอยี่สิบ ยี่สิบ จะมีหนึ่งรุ่นที่อยากนำเสนอ อันนั้นคือรุ่นอะไรครับ
ในงานนี้เราขอเปิดตัวแบรนด์ของปืนชนิดนี้ก็คือกระทรวงกลาโหมก็จะเป็นแบรนด์คชสีห์
ครับ โคชศรีตรงนี้เลยนะครับ
คชสีห์ใช่ครับใช่ครับ
โคชศรีเยี่ยมเลย
ครับคชสีห์ ตัวที่คุณแดนพูดเมื่อสักครู่นะก็จะเป็นตัวนี้ออสสองศูนย์สองศูนย์ความยาวลำกล้อง ยี่สิบ นิ้ว เราทำการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมเพื่อให้เป็นปืนสลับ marksmanship จะประกอบด้วยขาทรายแล้วก็ scope ตัวกล้องเล็งเพิ่มเติมนะครับ
เยี่ยมเลยครับ
โดยแปลงมาจาก mod มาตรฐานตัวนี้นะครับ
หมายความว่าไกอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกัน
ผมได้ลองไกแล้วนะครับ ไกดีมากเลย มันมันคม มันแบบ มันรู้สึกแบบ clean มากเลย กดแล้วไปแล้วก็ reset ได้ดีมากนะครับ เยี่ยมเลย นอกจากตัวนี้แล้วนะครับ มีรุ่นอะไรอีกบ้าง
นอกจากตัวมาตรฐาน ยี่สิบ นิ้วแล้วนะครับ ก็จะมีตัว carbine ที่มีความยาวลำกล้อง สิบสี่จุดห้า นิ้ว
สิบสี่จุดห้านะครับ
อ่าครับ ที่ที่เรานำมาเสนอสองตัวสองตัวครับเราติดอุปกรณ์เสริมให้ดูว่าปืนเราสามารถติดอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมได้
ตัวนี้ สองตัวนะครับ เยี่ยมเลยครับ
อีกตัวหนึ่งก็คือความยาวลำกล้อง สิบจุดห้า นิ้วที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับ
สิบจุดห้านี้เป็นเป็น cqb version เอาไว้สู้ในเมืองอะไรที่ที่มันแคบหน่อยนะครับ
ใช่ครับ ครับ สำหรับมอสสองศูนย์สองศูนย์ก็จะมีอยู่สามความยาวลำกล้อง
ขออีกทีนะครับ จะมี
อันนี้ สิบจุดห้า
สิบจุดห้าสิบสี่
สิบห้า สิบสี่จุดห้าสิบสี่จุดห้า แล้วก็ ยี่สิบ
ยี่สิบนะครับ
ครับ
แล้วอันนี้ดูสั้นมากเลยอันนี้อะไรครับ
อันนี้ดูสั้นฝั่งนู้นครับจะเป็น เก้ามิลลิเมตร เป็น submachine gun เก้ามิลลิเมตรเริ่มตั้งแต่ลำกล้อง
ว้าวโอเค
แปดจุดห้า นิ้วครับสองกระบอกแล้วก็เป็น สิบจุดห้า
กลไกภายใน ใกล้เคียงกันไหมครับ เป็น short stroke หรือว่าเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่าอันนี้เป็นเป็น direct blowback
direct blowback นะครับ เยี่ยมเลยเสถียรดีสำหรับ เก้า มม
ครับ
เยี่ยมเลยครับ
สำหรับที่จะเห็นถัดมานะครับ อันนี้เพิ่งผ่านการรับรองมาตรฐานจากกระทรวงกลาโหมเป็นปืนพกขนาด สิบเอ็ดมิลลิเมตรหรือจุดสี่ห้า
จุดสี่ห้านะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ตัวนู้นก็จะเป็น
เยี่ยมเลย
เก้ามิลลิเมตรเพิ่งผ่านการรับรองมาตรฐานเช่นเดียวกัน อันนี้ทั้งหมดนี้ made in Thailand ครับ
สุดยอดมากเลย โอเค อันนี้ใช้ magazine อะไร และอันนี้ใช้
อ่า
magazine อะไรครับ
ครับตัวนี้ตัวนี้นะครับเป็นปืนที่เราใช้โค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเป็นต้นแบบในการ
โอเคครับ
ในการทำนะครับ ใช้ magazine ของโค้
โอเค เยี่ยมเลย
ครับ
ดีครับ ดีมากๆนะครับ magazine หาง่าย และตัวนั้นสำคัญมาก ตัวนั้นใช้ magazine อะไรครับตัวเก้า
ตัวนั้นใช้ magazine ของ
มม
Glock ครับ
เยี่ย
มีระบบการยิงเหมือนกับ
นะครับ
Glock เลย
ขอลองได้ไหมครับ ขอลองไกได้ไหมครับสามรุ่นนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ได้ครับ ได้ครับ เหมือนกันครับเหมือนกัน
เหมือนกันนะครับ
แต่ว่าเราทำให้ดูแตกต่างแค่นั้นเองครับ
ใกล้เหมือน ซี แซด พี สิบ ซี ไกไม่เหมือน Glock
ความรู้สึกเหมือน ซี แซด ใช่ไหม
ใช่ ถูกไหมครับ อ๋อ ทุกคนดูนะ ตรงนี้มันแบบลึกเท่าที่ลึกได้ที่เคยเจอเลยอะขอลองดู ไกมันแปลกมากเลยอะ ตอนเนี้ยลึกเราถึงกำแพงครับ นิ่มมากเลยอะ ประมาณหลังหลังจากกำแพงปั๊บผมว่าประมาณแบบสามปอนด์นะครับ
ประมาณนั้น
ใช่ไหมครับ ประมาณสามปอนด์แล้วหลังจากนั้นมันจะมี reset ใช่ป่ะ reset สั้นมากอะ แต่ reset มันจะไม่แน่นอะ reset มันจะมาแบบเบาๆอะ เยี่ยม มันรู้สึกดีด้วยอันนี้คืออะไรครับ ตรงเนี้ย
เป็นเป็นอลูมิเนียมครับ
ตรงเนี้ยนะครับ
ตัว body ใช่เป็นอลูมิเนียม
ไม่ใช่พลาสติกอะครับไม่ใช่พลาสติกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พลาสติก
ตรงนี้ผมจับไปอะมันรู้สึกสบายมือมากเลยครับ มันรู้สึกแบบนุ่มนวลกับมือมากเลย แต่ไม่ใช่นุ่มนวลแบบมันจะหลุดมือนะ นุ่มนวลแบบเหมือนกับผมจับยางอยู่ แต่มันไม่ใช่อะครับ มันคืออลูมิเนียมเหรอ
เป็นอลูมิเนียมใช่เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าอลูมิเนียมเจ็ด
อลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า นะครับ Amazing ผมขอถามนะครับ แล้วอย่างนี้ทำปืนสั้นมาแล้ว จะสามารถขายให้กับพลเรือนได้ไหมครับในอนาคต
ตอนตอนนี้ยังครับแต่ว่าด้วยด้วยผู้ผลิตผมก็อยากให้ถึงจุดนั้นแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยยังติดกฎหมายกระทรวงกลาโหมไม่สามารถขายโดยตรงในรูปแบบของเชิงพาณิชย์ได้
ครับ ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับ ประกอบกับทางกรมการปกครองเองก็ยังมีข้อติดขัดเรื่องกฎหมายที่ปืนที่ผลิตในประเทศไทยไม่สามารถขึ้นทะเบียนกับกรมการปกครองได้
อ๋อ โอเค
เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยก็จะทำการผลิตแล้วก็ส่งมอบให้กับเหล่าทัพและก็หน่วยงานราชการภายในประเทศ
เข้าใจเลย โอเค อนาคตจะส่งไปต่างประเทศไหมครับ เราจะเห็นประเทศเพื่อนบ้านเอาปืนคนไทยไปใช้บ้างไหมครับ
ผมคิดว่าอนาคตมันจะไปถึงจุดนั้นแน่นอน
เยี่ยมเลยครับ ขอให้โชคดี ขอบคุณมาก ๆ เลยครับคุณวีครับ
ครับสวัสดีครับ